สวัสดีครับทุกคนจำผมได้ไหมครับ สงสัยไหมว่าผมหายไปไหนนาน ที่เหตุผลที่ผมหายไปเป็นเพราะว่า อุ๊ย อะไรเนี่ย อุ๊ย อัปเดตเหรอ เหตุผลที่ผมหายไปเป็นเพราะว่า ผมโดนแม่ยึดโทรศัพท์ ใช่คุณได้ยินไม่ผิด โดนแม่ยึดโทรศัพท์ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ยังโดนยึดอยู่แต่ว่า ผมจะไม่บอกคุณเลยค่ะว่าทำไมผมถึงเล่นตอนนี้ได้ เอาล่ะ วันนี้ที่ผมจะมาเล่นก็เพราะว่า เห็นมีคนบอกว่ามันอัปเดตใหม่ ผมก็เลยอยากจะลองกลับมาเล่นดูสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าตัวละครที่ผมจะใช้ก็คือ เกตและที่ผมสังเกตก็คือรูปภาพของแท็บแล้วก็ของจอห์นดูดูเปลี่ยนไปนะ มันดูน่าสงสัยนะเนี่ย อัปเดตอย่างนี้ก็น่าจะต้องมี emote เพิ่มแล้วไหม ดูสิ เฮ้ย ตัวอะไรอะตัวอะไรวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรมั้งอันเก่าๆนะเฮ้ย เฮ้ย กดดิ เอากดไม่ติด ถ้าแต่หนูผมชอบตลอดการดีกว่า เก็บตังค์นะครับทุกคน เก็บตังค์ โอเค เกมเราจะเริ่มแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเกมเริ่มนะครับ โอเค เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เจอตัวอะไรเอ่ย เกมผมใจแหลกๆ อุ้ย เกม666เหรอ เชดตัวใหม่ ทำอะไรได้ปะคือถ้าใครเห็นผมเล่นโง่ๆก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เสียงแล้ววะเกต66อยู่ตรงนู้น ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้อะใครรู้ก็ช่วยบอกหน่อยครับ ไปช่วยเพื่อนก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ว่าแหลกแหลกมันก็เหมือนว่าจะแค่คำรามได้ แต่ไม่รู้นะว่ามี damage ไหม อะไรอะทำอะไรได้ โอ้สาม candy ทำอะไรได้อะมันทำอะไรอะมันทำอะไรอะว้าว ว้าว so scary มันตามผมแล้ว ชิบหายแล้ว Help me bro Help me please Help me เออช่างเถอะเขาคง AFK แต่ตอนนี้ผมเห็นค่าเงินใหม่ แคนคอยเหรอ candy coin ถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้อยู่ดี ถ้าใครเห็นเสียงผมอาจจะแหบๆหรือเบาๆก็ ไม่ต้องแปลกใจ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย แหลกโอ้ยแหลกแหลกแหลก มันเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมแหลกขนาดนี้ เพลงนี้ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แต่ผมบอกอย่างเดียวคือผมจะหูแตกเพราะเสียงคำรามมันนั่นแหละครับ แล้วก็นี่เพื่อนใหม่เรา ตัวอะไรวะ เออผมไม่ได้เปิดชื่อเอาไว้ผมไม่รู้มันชื่ออะไรอะ เนี่ยขี่สเก็ตบอร์ดได้ด้วยตัวอะไรวะ ยัดหน้าเอาไม่โดนชิบหายละไปสิรอเลยล่ะ ต่อยไม่โดนชนะแล้วผมว่า อะไรอะ คืออะไรอะ เฮ้ย มันคืออะไรอะ มันคืออะไรวะ ทุกคนอธิบายหน่อยดิมันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะ ผมไม่รู้จริงๆมันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะ เกตไม่รู้บอกหน่อยมันคืออะไร มันคืออะไรอะผมไม่รู้อะ ชนะเย่ อีกสักเกมไหมทุกคน อีกสักเกมแล้วกันคนดูนี่นี่ดำแดงเลยแดงแป๊ดเลย เริ่มละ ผมว่าน่าจะเจอเกต66นี่ไงผมว่าละ สกินอะไร ขอโทษนะครับถ้าเกิดโทรศัพท์ผมมันค่อนข้างที่จะกากไปนิดนึง คือเน็ตมันไม่ค่อยจะดีช่วงเนี้ย ที่บ้านผมมันนั่นอะ เอาล่ะตอนนี้เราไปลุยกันดีกว่า เอาผมโดนคนแรกเหรอ เอาอะไรเนี่ย เอออะไรอะ อะไรอะผมไม่น่าไปบวกเลยอะ เพื่อน help me เพื่อน help กูด้วย help me ไปแล้วบ๊ายบาย มันคืออะไรอะ ไอ้ที่มันพ่นใส่ผมเมื่อกี้คืออะไรอะ โอ้ยแหลกแหลก ต่อยไม่โดนอีกแล้ว ผมนักว่าวจริงๆเอื้อผมตาย เอาล่ะคลิปนี้ผมต้องแค่นี้ก่อนแล้วกันครับบ๊ายบาย ผมจะพยายามเก็บตังค์นะครับ